สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติระหว่างตุรกีพบกับเช็กราคาต่อรองเปิดมาที่ตุรกีต่อเสมอควบครึ่งเจ้าถิ่นตุรกีผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสกอตแลนด์ 2-1 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาความพร้อมเรื่องตัวผู้เล่นทีมตุรกีนำมาโดยนักเตะอย่างเซนกิอุนแดฮาคานคันฮานโนกรูและซาลิออสคานส่วนทางด้านเช็คผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 โดยหนึ่งในเกมที่ชนะก็คือเกมล่าสุดที่อุ่นเครื่องถล่มหมู่เกาะแฟโร 5-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมามีผู้เล่นที่เป็นตัวความหวังอย่างโทมัสซูเชกแพทริกชิกและอดัมโฮเชกฟอร์มโดยรวมของเจ้าถิ่นตุรกีดูดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านตุรกีน่าจะเป็นฝ่ายบทเก็บชัยชนะไปได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยตุรกีสกอร์คาดตุรกีเปิดบ้านตบเช็ค 1-0 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างสวีเดนพบกับจอร์เจีย ราคาต่อรองเปิดมาที่สวีเดนต่อครึ่งลูก ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติระหว่างสวีเดนที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ล่าสุดลงเล่นในเกมกระชับมิตรเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเอาชนะเม็กซิโก 2-1 นัดนี้สวีเดนมีผู้เล่นอย่างเอมิลฟอสเบิร์ก วิกเตอร์ลินเดเลิฟและแอนโทนีเอเลงกาส่วนทางฝั่งแอลจีเรียผลงานไม่ธรรมดา 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องเสมอกับมาลี 1-1 นัดนี้นำทัพมาโดยแนวรุกตัวเก่งอย่างริยาดมาเลสประสานงานกับซาอิดเบนรามาเทียบฟอร์มของ2ทีมแอลจีเรียทำได้ดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยแม้เล่นที่บ้านของสวีเดนแต่เชื่อว่าแอลจีเรียมีดีพอจะบุกมายันเสมอได้ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยแอลจีเรียสกอร์คาดแอลจีเรียบุกมาเสมอกับสวีเดน 1-1
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน